จิ๊บซัง ขนิษฐาจันนวลสาวรุ่นใหญ่ผู้มีใจรักในเสียงเพลงและ entertain แบบจัดเต็มทั้งลีลาและเครื่องแต่งกาย
คุณยาย
สวัสดีจ้ะแฟนคลับยายมากันเต็มเลย
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับเนี่ยโกโหไล่ครับ
ดูดู เนี่ยถ้ายายลงไปอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะ
นึกว่าบ้านพักคนชราแล้วแน่ เดี๋ยวขอวางก่อนได้ไหมไม่ถามแล้วว่าเอามาทำไมเนี่ย
เอามาทำไมเนี่ย
เอามาทำไมครับ
เอามาให้ถามเฉยๆนี่แหละ แนะนำตัวก่อนนะจ๊ะ ขนิษฐาจันนวลจ้ะชื่อเล่นชื่อยายจิ๊บส
นี่ทำไมมาประกวดซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงกับเขา
ก็เห็นเขาบอกว่าเปิดรับไม่จำกัดอายุ
ครับ
ยายก็เลยมา
ไม่จำกัดอายุแต่จำกัดสังขารครับผม
คุณยายอายุเท่าไหร่
สี่
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบ
สี่สิบแล้วเหรอ
สี่สิบแล้ว
จริง ๆ นะสี่สิบกว่านี่แกไม่น่าไปแต่งหรอกเพราะธรรมดาก็ประมาณนี้อยู่แล้วล่ะ
หลายคนกระทักแต่งกับไม่แต่งแล้วมันเหมือนกันไหมยายบอกเลย เหมือนกันนี่แหละ
กติกาของนักร้องงานเลี้ยงทราบใช่ไหมครับ
ครับค่ะ
อ้าวเพลงอะไรครับ
หนูไม่ยอม พร้อมกันหรือยังจ๊ะ ด้านนี้มีมือยกมือขึ้นมา มีสะโพกยกสะโพกขึ้นมาอ่ะด้านซ้ายพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วไปสนุกด้วยกันเลย เขายกมาตอนหนูหลับอ่ะเขาจับเขาจูบ แล้วเขาก็วิ่งหนีไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ ลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับเพราะหนูเพลินนอนหลับจนย่องมาจับมาจูบมากอดหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืนและลุกขึ้นยืนวางใจยิงให้จอด หนูจะยิงโจรกลับวิ่งเข้ามากอดและจูบหนูดังฟอดกระโดดลงหลังเรือนไฟเฮ้ยข้างนี้เป็นยังไงมืออยู่ไหนมือขึ้นมาสูงๆแล้ว ผู้หมวดข้าหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเห็นจะได้ มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่ๆ เขาย่องมาตอนหนูหลับเขาจับเขาชู แล้วเขาก็วิ่งหนีไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมถึงแจ้งความผู้หมวดต้องตามตามจับมาให้ได้ ลากตัวมาขังให้สะสมใจแล้วให้เขาจูบหนูไหมและหนูจะไม่เอาความเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยายไม่ยอมไอ้ยายไม่ยอม
หนีเราย้อนเนี่ย
ชอบ ชอบเอฟเฟกต์สุดท้ายอ่ะ
เอ อ
คุณยาย
คุณยายพกเอฟเฟกต์มาด้วย
ค่ะ
paper shoot เอามาเองอ่ะ คิดดูสิ
paper shooter มาด้วย
ค่ะ
พ่อครับหนูไม่ยอมเมื่อกี้เป็นไง
ร้องได้ดี จังหวะดี แต่ว่าซึมเสียงมันจะเบาๆไปนิดหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วก็ขอให้
ร้องดีนะคะ แล้วก็สนุกสนานดีนะคะ เอาใจช่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายเป็นคนที่มีของมากเลยนะคะ คุณยายเรียนจบ อะไรมาคะ
ปริญญาตรีค่ะด้านบริหารการตลาดค่ะ
วิชา ทำอาชีพร้องเพลงกี่ปีแล้วคะ
เป็นนักร้องตั้งแต่เล็กๆอยู่แล้วค่ะตามเดินสายไปกับคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นครูเพลงในวงการเหมือนกัน
นี่ไงชื่ออะไรคะ
ชื่อทองธาราทิพย์ค่ะ
นี่ไงเขาเป็นคนมีเชื้ออีกคนหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีแดนเซอร์คุณยายก็เอาอยู่แล้วคุณยาย keep character ของคุณยายนั้นตั้งแต่ต้นยันจบเลยปรบมือให้คุณยายดังๆค่ะ
จิ๊บซังนะครับจิ๊บซังคือทำการบ้านก่อนที่จะทำงานมีการประเมินในมุมของ entertain เนี่ยมันมันสมบูรณ์แบบทำให้คนเซอร์ไพรส์ทำให้คนประทับใจจนหยดสุดท้ายโชคดีครับครับ
พี่จิ๊บสลา โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าพี่จิ๊บซังทำได้โอเคแล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มาพี่จิ๊บท่านประธานครับ
ท่านประธานก็เห็นด้วยนะเพราะว่าแต่ครั้งแรกนี่ดูดูแล้วเขา ดูแล้วไอ้คนใหญ่คนนี้มันมาแนวแนวไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พอร้องออกมาแล้วไม่รู้เป็นไงอยากจะเข้าไปร่วมด้วย
ติดต่อคุณได้ยังไง จะติดต่อคุณได้ยังไง
เฟซบุ๊ก ค่ะจิ๊บสลาลาลังขนิษฐานะคะ จริงๆจะบอกมีเจ้าภาพเคยไปจ้างถึงที่ทำงานอยู่ณปัจจุบันเลย ตอนนี้เป็นบุคลากรทางการศึกษาค่ะอยู่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ